สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันจันทร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า พระเจ้าทรงปลอบประโลมใจข้อท่องจำ ดังผู้ที่มารดาของตนเล้าโลม เราจะเล้าโลมเจ้าเช่นนั้น และเจ้าจะรับการเล้าโลมในเยรูซาเล็ม อิสยาห์บทที่ หกสิบหก ข้อที่ สิบสาม อ่านอิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อที่ หนึ่งถึงสอง อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีเลวีนิติ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด พระนามหนึ่งของพระวิญญาณบริสุทธิ์คือ ผู้ปลอบประโลมใจ ยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบหก พระเยซูทรงให้สัญญาในยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ สิบแปด ว่า เราจะไม่ละทิ้งท่านทั้งหลายไว้ให้ปราศจากการปลอบประโลมใจ เราจะมาหาท่านทั้งหลาย พระองค์ทรงเป็นความจริง ยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ หก ดังนั้นเมื่อพระองค์กล่าวว่าพระองค์จะไม่ละทิ้งท่านทั้งหลายไว้ให้ปราศจากการปลอบประโลมใจ พระองค์ทรงหมายความเช่นนั้นจริงๆ อย่างไรก็ตามหลายครั้งที่ใครสักคนกำลังเศร้าโศก และคนคนนั้นไม่เปิดใจรับฟังพระองค์ เขาหรือเธอจะไม่ได้รับการปลอบโยนที่พระองค์ทรงประทานให้ พระเจ้าเป็นผู้ปลอบโยน ข้าพเจ้ากำลังพูดสิ่งนี้จากความมั่นใจในพระวจนะของพระเจ้า และจากประสบการณ์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมามากมาย และพระเจ้าก็อยู่ที่นั่นเสมอเพื่อปลอบโยนข้าพเจ้าหลายปีก่อน ข้าพเจ้าเคยรู้จักเด็กชายคนหนึ่งที่ยอดเยี่ยมมาก ข้าพเจ้าภูมิใจในตัวเขามากเพราะเขาหลงใหลในสิ่งต่างๆของพระเจ้า เช่นการประกาศข่าวประเสริฐ และการศึกษาพระคัมภีร์ ในระหว่างที่เขาเข้าร่วมโครงการพันธกิจเยาวชนแห่งชาติ ซึ่งเป็นภาคบังคับเขาก็เสียชีวิต เมื่อเขาเสียชีวิตสมาชิกกลุ่มเยาวชนคริสเตียนคนอื่นๆก็มารวมตัวกันและเริ่มอธิษฐานให้เขากลับมีชีวิตอีกครั้ง หลังจากนั้นไม่นานเขาก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง นั่งตัวตรงและพูดว่า พระเจ้าขอให้ผมไปบอกท่านว่าท่านกำลังรบกวนพระองค์ จากนั้นเขาก็เสียชีวิตอีกครั้ง เมื่อข้าพเจ้าได้ยินข่าวการตายของเขา ข้าพเจ้ารู้สึกเศร้าโศกมาก เป็นเวลาหลายสัปดาห์ และวันหนึ่งพระเจ้าก็มาถามข้าพเจ้าว่า ทำไมท่านถึงเศร้าโศกมาก ข้าพเจ้าตอบว่า เพราะพระองค์ทรงพรากเด็กคนนี้ไปจากข้าพระองค์ พระเจ้าตอบว่า เปล่า เจ้าเศร้าเพราะบุตรชายของเจ้าไปสวรรค์ก่อนเจ้า บอกเราหน่อยว่าถ้าเจ้าจะไปประเทศใหม่ที่เจ้าไม่เคยไป เจ้าอยากให้ใครสักคนที่เจ้ารู้จักอยู่ที่นั่น คอยรับเจ้าอยู่ไหม ข้าเจ้าบอกว่าจริง และพระองค์ก็ตรัสว่า บุตรชายของเจ้าไปล่วงหน้าเพื่อรอรับเจ้าเมื่อเจ้าไปสวรรค์แล้ว ทันทีหลังจากการสนทนานั้น จิตวิญญาณของข้าพเจ้าได้รับการยกขึ้น เมื่อพระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะไม่ละทิ้งท่าน หรือทอดทิ้งท่านในฮีบรูบทที่ สิบสาม ข้อที่ ห้า จุดประสงค์ของคำกล่าวนี้คือเพื่อให้ท่านได้รับการปลอบโยน โดยรู้ว่าพระองค์อยู่กับท่านตลอดทาง หากท่านกำลังประสบกับความอกหัก จากเหตุการณ์ที่น่าเศร้าใดๆ ข้าพเจ้าบอกท่านได้อย่างมั่นใจว่า พระเยซูกำลังนั่งอยู่ข้างๆ พระองค์ทรงวางพระหัตถ์ของพระองค์บนไหล่ของท่าน และปลอบโยนท่าน ท่านเพียงแค่ต้องเปิดใจกับพระองค์เพื่อที่พระองค์จะรักษาหัวใจที่แตกสลายของท่านได้ พระองค์รักท่านมากกว่าที่ท่านจะจินตนาการได้ และพระองค์ไม่อยากเห็นท่านเศร้า ให้พระเจ้าปลอบโยนท่าน หมายเหตุ National Youth Service หรือ National Youth Service Corps เป็นโปรแกรมพัฒนาเยาวชนในประเทศไนจีเรีย และอีกหลายประเทศในแถบแอฟริกา เพื่อให้เป็นบุคคลที่มีความอดทนทั้งทางร่างกายจิตใจ มีคุณธรรมจริยธรรมและมีความซื่อสัตย์สุจริต โดยลักษณะคล้ายกับการฝึกทหารของไทยหรือจีนหรืออีกหลายประเทศ และประจำการทำงานสาธารณะตามเวลาที่กำหนด มักร่วมโปรแกรมหลังการศึกษา ข้อต้องข้ออธิษฐาน ข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์เปิดใจรับพระองค์ ขอทรงโปรดเติมเต็มข้าพระองค์ด้วยความรักอบอุ่นของพระองค์ในพระนามของพระเยซู